สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็คือคลิป Random of Love นะคะ กับหัวข้อที่ว่า ในตอนนี้นะคะ เขาคิดอะไรเกี่ยวกับเพื่อนๆอยู่เนาะ เราจะไปล้วงความคิดของเขากันนะคะ สามารถดูได้ทุกลัคนาราศี ทุกสถานะนะคะ น้ำจะอ่านเป็นพลังงานกว้างๆเนาะ จะได้ทั่วถึงกันนะคะ แต่ก็จะอ่านตามหน้าไพ่แหละ <laughs> ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราจะไปเริ่มกันเลย เรามาดูกันเลยนะคะว่า คนที่เพื่อนๆนึกถึงหรือว่าคิดถึงนะคะ เขาคิดอะไรเกี่ยวกับเพื่อนๆในตอนนี้นะคะ ขอดูพลังงานหน่อย เขาคิดอะไรคะ อืม ว้าว Four of Wands นะคะ หนึ่งถ้วย อืม The Devil นะคะ อือหือ The Star สิ่งที่เขาคิดนะคะ น้ำมองว่า คนคนนี้นะคะ ไม่ว่าจะอยู่สถานะไหนก็ตามนะคะ เขามีความคิดที่แบบ อยากจะเดินทางมาหา อยากเจอนะคะ มี passion เขารู้สึกแบบ เล่าร้อนนะคะ ดูแบบเสน่หาเพื่อนๆยังไงก็ไม่รู้นะคะ รู้สึกคิดถึงอยู่ตลอดนะคะ มีความลุ่มหลงหลงไหลในตัวเพื่อนๆนะคะ อยากที่จะแบบ อื้อหือ อยากที่จะยกซดมากๆเลยนะคะ จาก energy เนาะ <laughs> คิดถึงนะคะ เขาหลงไหลในเรือนร่าง หลงไหลในความเป็นเพื่อนๆนะคะ ตัวตนของเพื่อนๆ คิดถึงมีความหวังนะคะ แล้วก็รู้สึกแบบปรารถนาในตัวเพื่อนๆ เขาหลงรักนะคะ แล้วก็คลั่งไคล้เพื่อนๆมาก ไม่ว่าสถานะนี้นะคะ จะมี อุปสรรคมากมายเพียงใดนะคะ หนทางจะยาวไกล เขาก็อยากที่จะเดินทางนะคะ ไปให้ถึง เขามีความรู้สึกที่แบบอยากได้เพื่อนๆเป็น คู่ชีวิตนะคะ อยากที่จะสร้าง อนาคตหรือว่าสร้างความมั่นคงกับเพื่อนๆ ถ้าเขาเป็นคนเก่าๆนะคะ เขาก็อยากขอคืนดี อยากกลับมาเริ่มต้นความสัมพันธ์นะคะ ยังมี passion ยังคิดถึงอยู่เพื่อน อ่า ยังคิดถึงเพื่อนๆอยู่ตลอด อยากติดต่อมานะคะ อยากเดินทางมาหามาเจอ ถ้าเขาเป็นคนในปัจจุบันเนาะ เขาก็ เดี๋ยวเขาจะติดต่อมานะคะ แล้วก็จะมาเจอเพื่อนๆ เขาหลงไหลในตัวเพื่อนๆมากนะคะ คลั่งไคล้และมีความมั่นคงต่อเพื่อนๆมาก เขามองว่าต่อให้เขาจะดูแบบ อ่า ต่อให้อุปสรรคในความสัมพันธ์จะเยอะ หรือ จะต้องเหนื่อยเท่าไหร่นะคะ เขาก็จะสู้ สำหรับความสัมพันธ์นี้นะ สำหรับคนแบบที่เพิ่งคุยกันไม่ชัดเจนหรือสถานะไม่มีนะคะ เขาอยากได้เพื่อนๆเป็นแฟน เขามองว่าเพื่อนๆเนี่ยคือคนที่เขาปรารถนานะคะ คือคนในฝัน คือคนที่เขาหลงไหลชื่นชอบนะคะ แล้วก็เป็นเหมือนกับแสงดาวในยามค่ำคืนนะคะ ที่เขาคิดถึงเสมอ <laughs> ก็จะประมาณนี้นะคะ วันนี้น้ำใช้ห้าใบแบบชัดๆเนาะ เพื่อนๆหรือเขานะคะ อาจจะมีลัคนาราศีอยู่ที่ลัคนาราศีกุมนะคะ มังกร อ่า จริงๆนะคะ มีเมถุนตุลกุมเนาะ มีนกรกฎพิจิก หรือว่าเมษสิงห์ธนูนะคะ แล้วก็มังกรที่เด่นๆนะคะ ขอดูนะคะ เขาคิดอะไรเกี่ยวกับเพื่อนๆอีกนะคะ ผ่านไพ่ออราเคิลเนาะ เขาคิดอะไรคะ เกี่ยวกับเพื่อนๆ อืม เขาคิดอะไรคะ เกี่ยวกับเพื่อนๆ อุ๊ย โซเมทนะคะ อือหือ อืม น้ำขอสับหลังกล้องได้ไหม <laughs> ไม่ถนัดนะคะ อ่ะ เขาคิดอะไรอีกคะ เกี่ยวกับเพื่อนๆ อืม โอเค อ่ะ ลืมนะคะ เขาคิดอะไร ว้าว take action นะคะ ใต้สำรับเป็นโรแมนต์ สำหรับความหมายของไพ่หมายเลข สี่สิบแปด นะคะ สวยมากๆ เขารู้สึกว่าเพื่อนๆคือความรักของเขานะคะ เขาพยายามที่จะค้นหาสิ่งที่เพื่อนๆรัก และอยากที่จะลงมือทำนะคะ action ให้เพื่อนๆได้รับรู้นะคะ น้ำมองว่าเขาอยากที่จะแสดงความรัก อยากที่จะ take action นะคะ การแสดงออกขึ้นมาถึงสองใบเลย นั่นก็คือการ take action เดี๋ยวจะมีการกระทำบางสิ่งบางอย่างจากคนคนนี้นะคะ ที่จะทำให้เพื่อนๆรู้นะคะ ว่าเขาเนี่ยรักเพื่อนๆ และไพ่ก็ต้องการไกด์นะคะ ว่าให้เพื่อนๆเนาะลองนึกนะคะ หรือว่าค้นหาสิ่งสำคัญที่คนที่แบบเพื่อนๆสนใจหรือว่าเพื่อนๆรักเนี่ยเขาชอบนะคะ แล้วก็ลงมือทำให้กับเขานะคะ เพื่อเป็นการแบบ ให้และรับที่เท่ากันนะคะ เพราะยังไงเพื่อนๆกับเขาก็มีความเป็นคู่กันนะคะ โซเมท หมายเลข สี่สิบแปด นะคะ สวยมาก เดี๋ยวจะมี action จากคนคนนี้นะคะ <laughs> สำหรับไพ่ใบนี้นะคะ ก็คือวัตถุประสงค์ในชีวิตนะคะ น้ำรู้สึกว่าเขาเนี่ยมองว่าเพื่อนๆเป็นเป้าหมายสำคัญในชีวิตของเขานะคะ ที่เขาเนี่ย ปรารถนาที่สุด หรือว่าต้องการที่จะแบบประสบความสำเร็จนะคะ ในความสัมพันธ์ อยากที่จะมีชีวิตคู่กับเพื่อนๆนะคะ เป็นเป้าหมายสำคัญในชีวิตของเขาเลย อือหือ อืม น้ำขอดูนะคะ หากเขาสามารถที่จะพูดอะไรกับเพื่อนๆได้นะ คนคนนี้นะคะ เขาอยากที่จะพูดอะไร ให้เวลาเราหน่อยนะ จับมือไว้ตลอดไปได้ไหม อย่าทิ้งกันนะ อืม ฟังเพลงแล้วคิดถึงเธอนะคะ อ้าว จบไปนานแล้วนะคะ แต่ยังคิดถึงอยู่ทุกวันเนาะ เนื่องจากเป็นคลิปโดยรวมนะคะ ก็จะแจ้งเสมอว่า อ่า เลือกเฉพาะข้อความที่เป็นของเราเนาะ เป็นแฟนกันไหมนะคะ เขาอยากที่จะเป็นแฟนกับเพื่อนๆ โอเค ก็จะประมาณนี้ ขอดูคำแนะนำในความสัมพันธ์หน่อยค่ะ ดูแลรักษาจิตใจของเราให้ดีๆนะคะ ในช่วงนี้เนาะ ไม่ว่าจะมีแฟนหรือไม่มีก็ตามนะคะ จิตใจคือสิ่งสำคัญที่ต้องรักษาเสมอ ปรับเปลี่ยนพลังงานนะคะ ให้อยู่ในพลังงานที่ดี และ อุ๊ย บางครั้งนะคะ อาจจะต้องงดเล่นโซเชียลสักพักนะคะ ให้โฟกัสอยู่ที่ตัวเองเนาะ ออกมาสองใบเลยนะคะ โอเค ประมาณนี้ เดี๋ยวน้ำขอไพ่นะคะ เพลงนิดนึงละกันนะคะ เขาบอกเขาฟังเพลงแล้วคิดถึงเพื่อนๆนะคะ ไปดูกันว่าเพลงอะไรเนาะ อืม เพลงอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะคะ ลองไปฟังความหมายเนาะ อาจจะเข้าใจความรู้สึกของเขานะคะ หล่นมาแล้วนะคะ เพลงหนึ่ง โอ้ เป็นเพลงใหม่เลยนะคะ น้ำไม่ค่อยเก่งอังกฤษลองเซิร์ชฟังเลยนะคะ เพลงนี้เนาะ ขออีกนะคะ เพลง Over I Ever Need นะคะ ของ คนนี้เลยค่ะ ชื่อนักร้องอยู่ด้านล่างนะคะ เพลงนี้ก็เพราะนะ ความหมายของเขานะคะ ลองไปฟังดู อืม เพลง Blue นะคะ โอเค ใต้สำรับก็คือ How Long Will I Love You นะคะ ทีนี้นะคะ เรามาดูเพลงไทยจากเขากันนะคะ ว่าจะได้เพลงไหนเนาะ อาจจะเป็นของเขาหรือว่าของเพื่อนๆก็ได้นะคะ <laughs> น้าเป็นคนชอบจัดไพ่ให้ตรงๆนะคะ แบบเรียบร้อยนะคะ <laughs> อ่ะ มาดูกัน อ๋อเจ้าเอ๋ยนะคะ อือหือ วันนั้นบุพเพเนาะ วันนี้เป็นอเจ้านะคะ ผิดที่เผลอ ให้คุณเป็นดวงจันทร์นะคะ อ๋อ ดึงไม่ออก ของขวัญนะคะ ของ The Toy อยากเป็นคนนั้นนะคะ คนที่เธอรักกันจน หมดหัวใจ โอเค ขอหนึ่งใบสุดท้าย เพลงมุมนะคะ ของเพกาว ใต้สำรับก็คือที่จริงฉันก็เจ็บนะคะ ของณเดชน์คูกิมิยะ มา เรามาดูตัวอักษรชื่อของเขาคนนี้กันนะคะ ว่ามีตัวอะไรบ้างเนาะ อยู่ในชื่อเขานะคะ ขอชื่อของเขาหน่อยกำหนึ่งนะคะ ฟิล อืม ก็จะมีนะคะ ตัว F อ่ะ ตัว F ตัว S นะคะ ตัว T ตัว B นะคะ ตัว D ตัว U นะคะ ตัว E ตัว O นะคะ ตัว M ตัว P ตัว C นะคะ แล้วก็ตัว R อาจจะอยู่ในชื่อเล่นชื่อจริงนามสกุลของคนคนนี้เนาะ ก็ขอขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมแล้วก็กำลังใจน่ารักต่างๆนะคะ ขอให้ทุกคนนะ สมหวังในความรักของตัวเองนะคะ แล้วก็ติดตามกันไปเรื่อยๆ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ก็บ๊ายบาย